สวัสดีค่ะ ดิฉันซูเจียวเพนวลินเทือกคำนะคะ วันนี้ก็เป็นโชคดีของดิฉันมากๆเลยนะคะ ที่ได้มารู้จักกับธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าซูเจียวเนี่ย ผ่านนะคะประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามมากกว่า สิบ อาชีพนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายมามากมาย แต่ดิฉันนะคะไม่เคยคิดเลยว่าจะมีธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือธุรกิจ Top Up Tourist นะคะ ที่สามารถทำให้เราค่ะพลิกชีวิตได้เลยนะคะ ในระยะเวลาอันสั้นซูเจียวนะคะทำธุรกิจ Top Up Tourist เพียงแค่ สอง เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง รายได้มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วสุเจียวจะบอกเลยว่าไม่มีธุรกิจไหนนะคะที่ลงทุนน้อย แล้วสร้างความสำเร็จ สร้างความร่ำรวยให้คุณได้ระยะเวลาอันสั้นขนาดนี้ที่สำคัญค่ะ บริษัทมีความมั่นคงมากๆ ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจค่ะ ให้มาทำธุรกิจนี้บอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนตลอดกาลแน่นอนค่ะ วันนี้ถึงแม้เป็นสะพานก็ไม่มีความหมายถ้าไม่มีคนข้าม เป้าหมายชีวิตจะไร้ค่าถ้าไม่ลงมือทำวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายนะคะ มาจับมือกันแล้วลุยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ